พี่ช่วยเล่าหน่อยพี่พี่พี่เห็นหรือว่ายังไงบ้างครับพี่ที่พี่รู้มา
คือพี่ตอนนั้นพี่อาบน้ำอยู่ใช่ไหมแล้วก็พี่ออกมาได้ยินเสียง
ครับ
เสียงกรีดร้องของผู้หญิงแล้วก็ ทะเลาะกันอะไรเข้าใจว่าเพื่อนทะเลาะกันใช่ไหม
ครับ
ก็พี่วิ่งออกมาดู
ครับ
เห็นวัยรุ่นนั้นไล่ฟันผู้ชายคนไม่ใส่เสื้อ
ครับ
เข้าที่หัวบ้างลำคอบ้างก็ผู้ชายคนนั้นก็หนีเข้าป่า
ครับ มา
และและแล้วโทรศัพท์ก็หาย
ที่ผู้ชายหนีเข้าป่าคนเจ็บหรือว่าคนฟัน
คนเจ็บอะ
แล้วคนฟันมากี่กันกี่คน
สามคน
สามคนเอารถอะไรมา
มอเตอร์ไซค์
พอพอจำได้ไหมว่ารถอะไร
อะไรไม่รู้ก็คล้ายแบบสกูปปี้หรือยามาฟิโน่เนี่ยแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อรถออโต้อ่ะ
คงคงจะเป็นแบบนั้นแหละ
อ๋อน่าจะใช่ไหมแล้วผู้ชายอ่ะผู้ชายผู้ชายกับมากันกี่คนคนเจ็บไหม
อืม ผู้ชายผู้ชายมาก็คนเดียวแล้วผู้แล้วผู้หญิง มากันสองคนสามคนทั้งหมด
มาเขาตามมาสองคันหรือว่ายังไง
คือก็ขี่ตามหลังกัน
ผู้หญิง
ผู้ชายขี่ไปข้างหน้าแต่ว่าผู้หญิงอีกสองคนขี่ตามหลัง
อ่าแล้วก็คนคนที่ก่อเหตุคนที่ฟันนั้นเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายทั้งปีวัยรุ่นวัยรุ่น
อ๋อวัยรุ่นสามคนแต่ว่าผู้ชายนั้นขับมาหน้าคันหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็มีผู้หญิงขับรถตามหลังมาแต่เรารู้
อืม
เรา ที่เราเราได้ถามเขาไหมว่ารู้จักผู้ชายไหมหรือว่ายังไง
อืม
ได้ถามไหม
ก็ถามน้องเลยน้องบอกว่าเออผู้ชายเพื่อนของเขาขี่มาดีๆแล้วสามคนนี้มาถึงก็ชกหน้าเลย พอชกหน้า คน ผู้ชายที่อยู่ในรถไปชกหน้าคนนู้น
คนไหนคน
เขาเขาเถียงกันก่อนเลยเขาทะเลาะกันก่อน
อ๋ออ่าคน
แต่ตอนนั้นพี่ตอนนั้นที่เขาทะเลาะกันพี่ไม่ออกมาทีนะพี่ออกมาตอนขณะเหตุการณ์ที่ เขาฟันกันแล้ว
อ๋อเขาฟันกันแล้วอ๋อคือคนเจ็บ
ตอนนั้นมันวิ่งหนีกันแล้วผู้หญิงคนนั้นวิ่งไปไปช่วย
คนเจ็บกับคนเจ็บ
พี่ออกมาในสภาพลูกป้าถูกอาบน้ำอยู่
ครับ
กางเกงเสื้อก็ถือฟาดไปหมดเลย
คนไม่ผมอยากถามว่าคนเจ็บกับคนร้ายนั้น เขาโต้เถียงกันก่อนใช่ไหม
เออก็คงจะโต้เถียงกันระหว่างก็คนคนที่บาดเจ็บอยู่ข้างหน้านี่ข้างหลังอ่ะพวกนี้บอกว่าหยุด คล้ายๆแบบนี้ให้หยุด
ครับ
ก็ก็ไม่หยุดพูดไม่รู้ฟังก็ชกกันพอชกกันก็นี่ก็ชักไม่ออกไล่ฟัน
ครับ อ๋อที่พูดที่เขาบอกกันคือฝ่ายไหนชกก่อน
คนนี้ก็หนีก่อน
ฝ่ายคนเจ็บหรือฝ่ายคนคนฟันเราไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อแต่ว่าเขาหนีไปทางไหน
หนีไปฝั่งนี้
หนีไปทาง
อืมอืม
ทางนี้ใช่ไหม
อืม
หนีไปทางประตูระบายน้ำเนี่ยนะพี่นะ
อืมอืมหนีพ้นไม่ออกไปนู้นเลย
อ๋อ ตอนนั้นกี่โมง
ประมาณก็ระดับที่ ที่สิบที่สิบเอ็ดได้
อ๋อ
อืม
เหตุการณ์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับเมื่อคืน
ครับ เมื่อคืนประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับขณะที่ลูกน้องกำลังจะออกเวรแล้ว
ครับ ครับ
ก็แจ้งว่ามีเหตุรถเฉี่ยวชนกันฝั่งตรงข้ามด้านโน้นนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าให้ไปดูหน่อยไปช่วยเหลือเขาหน่อย
ครับ ครับ
พอไปถึงมันไม่ใช่ชนกันธรรมดานะครับ
ครับ
ก็คล้ายๆว่าปาดหน้ากัน
ครับ
นะครับไอ้น้องวัยรุ่นสามคนนะที่ไปฟันเขาน่ะตัวเล็กนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปฟัน น้องเขา คล้ายๆไม่พอใจ
ครับ
นะครับ แล้วก็น้องก็มาทุกแฟนมาด้วยนะครับ
ครับ
ก็พอควันเสร็จแล้วก็ตอนนั้นเราก็ไม่รู้แต่ก็ไปช่วยเหลือเหตุรถ
ครับ
ชนกัน
ครับ
พอถึงว่าเกิดเหตุอย่างนั้น ก็ตอนออกไปนะครับ ลูกน้องผมแล้วก็สวนกับไอ้สามคนวัยรุ่นนะครับสวนออกมาทางเนี่ยผ่านไปทางหลังป้อม
ครับ
น่าจะไปทางสายหลักนะครับ
ครับ
ขึ้นไปทางแยกเก้าพี่น้อง
อ๋อขับรถตรงไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ แต่เราไม่รู้
ครับ
เพราะว่าเราคิดว่ารถชนธรรมดา
ครับ
นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ให้ทางชุมทางของอำเภอครับ
ครับ
เอ่อเรียกรถกู้ภัยมาช่วยเหลือ แล้วก็แจ้งตำรวจให้เข้ามา
ครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็ได้สอบสวนน้องๆเพื่อนๆเขาที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เห็นว่ารู้ว่าวัยรุ่นที่ไปควันนะครับ
ครับ
น่าจะเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สามารถจับเฟซออกมาได้แล้วก็ร้อยเวรเมื่อคืนนะครับ
ครับ
ทราบดีนะครับ
ครับ
ส่วนรวสก็ได้ดูเรื่องการจราจรแล้วก็คุมพื้นที่นะครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับคดีเราก็ไม่ก้าวก่ายนะครับ เราเน้นในเรื่องช่วยเหลือนะครับ
ครับจากการสอบถามเบื้องต้นนะครับเขาว่ายังไงบ้างครับพี่
เบื้องต้นก็น้องนะครับ
ครับ
น่าจะเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็คือเขาแบบก้าวร้าวนะครับ แล้วก็คนที่เห็นนั้นเขาเขา search เฟซออกมาแล้วว่า น่าจะเป็นชื่อเล่นชื่ออะไรสักอย่างนะครับ
ครับ
แต่ก็หน้าเฟซนั้นอยู่ที่ร้อยเวรเมื่อคืนนะครับ
ครับ
ก็เบื้องต้นแค่นี้นะครับ เพราะว่า
คือคือตอนตอนเราได้ถามสาเหตุถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นไหมว่าเขาขับมาทะเลาะอะไรกันอะไรยังไงกัน
ไม่มีครับสาเหตุปาดหน้ากันครับ
อ๋อขับรถปาดหน้ากันเฉยๆนี่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ แต่หนุ่มวัยรุ่นไฟร้อนนะครับ เลือดร้อน
ครับ
ก็ไม่พอใจ พอดีมีสปาร์ต้าอยู่ด้วย
ครับ
ก็ไปควันหน้าเพื่อนเขาครับผม
จากการสอบถามเราเขารู้จักกันไหมหรือว่าไม่รู้จัก
ไม่รู้จักกันครับ ไม่รู้จักกัน
แต่ว่าแค่ขับปาดหน้ากันเฉยๆระยะทางที่เขาขับปาดหน้ากันนี้ไกลไหมครับ
ครับ แค่นั้นนะครับ ไม่ไกลครับก็วนออกมาใต้ใต้พานเสร็จแล้วก็ทางนี้ก็ไปทางนี้นะครับ
ครับ
ก็คล้ายๆต่างคนจะเลี้ยวไปทางโน้นทางนี้จะเลี้ยวไปทางโน้นประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ ก็ขับตัดหน้ากัน
ครับ คือยิกจักยักไม่พอใจ
อ๋อเหตุผลมีแค่นี้นะ
แค่นี้ครับ ก็วัยรุ่นสมัยนี้ก็อันตรายครับ ก็พยายามตรวจดูวัยรุ่นนะครับ ที่ผิดปกตินะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็บางคืนก็พบนะครับเที่ยวพกอาวุธพกอะไรนะครับ ครับ เราทำได้แค่ระงับเหตุนะช่วยเหลือ เน้นการช่วยเหลือประชาชนเป็นส่วนใหญ่นะครับ